Snoop Dogg ชื่อจริง Calvin Cordozar Broadus Junior เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในเมืองลองบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย เขาเป็นหนึ่งในศิลปิน Hiphop ที่มีชื่อเสียง และมีอิทธิพลมากที่สุดในวงการดนตรี โดยเริ่มต้นเส้นทางดนตรีในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมื่อเขาถูกค้นพบโดย Doctor Dre ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ชื่อดัง และร่วมงานในอัลบั้ม The Chronic ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม Snoop Dogg ได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของเขาชื่อ Doggy Style ที่กลายเป็นความสำเร็จทันทีทั้งในด้านยอดขายและคำวิจารณ์เพลงฮิตเช่น Gin and Juice และ What Is My Name ส่งให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวทางดนตรี West Coast Hip Hop ตลอดอาชีพ Snoop Dogg ได้ปรับเปลี่ยนสไตล์ดนตรีและภาพลักษณ์ของตัวเองไม่เพียงแต่ในด้าน Hiphop แต่ยังข้ามไปสู่วงการเรกเก้และเพลงป๊อปในปี สองพันสิบสอง เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Snoop Lion และปล่อยอัลบั้มเรกเก้ Reincarnated เพื่อสะท้อนความเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ นอกจากงานดนตรี Snoop Dogg ยังมีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ทั้งภาพยนตร์ และรายการทีวี และยังเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายอุตสาหกรรมเช่นกัญชา และเทคโนโลยี Snoop Dogg ยังคงเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีอิทธิพล และนับถือในวงการเพลงทั่วโลก